สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของความร้อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ใดต่อไปนี้นะคะนำความร้อนและเก็บความร้อนได้ดีที่สุดค่ะ แถวบนนะคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งใดนำความร้อนได้ดีที่สุดคะ ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นอันแรกนะคะถูกต้องเลยนะคะ และแถวล่างนะคะสิ่งใดเก็บความร้อนได้ดีที่สุดคะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นถ้วยกาแฟนะคะ ที่เราชงกาแฟ ชงโอวัลตินกินนะคะ ไม่ใช่นะคะต้องเป็นอันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมนะคะสิ่งของประเภทเดียวกันเนี่ยจึงนำความร้อนหรือเก็บความร้อนเนี่ยได้ต่างกันนะคะ ของแข็งนะคะ ของแข็งแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมีค่ามากทำให้โมเลกุลอยู่ใกล้กัน จึงทำให้รูปทรงของของแข็งเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อเกิดแรงนะคะ มีแรงมากระทำมากๆนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนรูปก็จริงนะคะ แต่ก็ยังคงนะคะเป็นของแข็งอยู่นะคะ เช่นเหล็กคอนกรีตนะคะหรือว่าวัตถุนั่นเองนะคะทำให้การนำความร้อนของของแข็งนะคะ จะนำความร้อนจากโมเลกุลหนึ่งไปสู่โมเลกุลหนึ่งได้เร็วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของเหลวนะคะ ของเหลวในแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลเนี่ยมีค่าน้อยนะคะ โมเลกุลเคลื่อนที่ไปมาได้นะคะทำให้เปลี่ยนรูปทรงได้ตามภาชนะที่ของเหลวนั้นอยู่นะคะ เช่นน้ำนะคะ น้ำมันปรอทนะคะทำให้ความร้อนนะคะที่ถูกถ่ายเทระหว่างโมเลกุลหนึ่งไปสู่โมเลกุลหนึ่งนะคะ จะได้ช้าลงกว่า ของแข็งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแก๊สนะคะ แก๊สมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลเนี่ยน้อยมากนะคะ กว่าของแข็งและของเหลวนะคะทำให้โมเลกุลของแก๊สเนี่ยอยู่ห่างกันนะคะ มีการเคลื่อนที่แบบเปะปะหรือฟุ้งกระจายนะคะเต็มภาชนะไปหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอากาศและแก๊สนะคะทำให้นะคะความร้อนนะคะที่จะถ่ายเทระหว่างโมเลกุลหนึ่งสู่โมเลกุลหนึ่งเนี่ย จะช้ากว่าของแข็งและก็ของเหลวมากเลยนะคะ นักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่าของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สเนี่ยนะคะ มีการนำความร้อนที่ต่างกันนะคะ ของแข็งนะคะและของเหลวเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะตอมนะคะจำนวนมากเชื่อมต่อกันนะคะด้วยระยะประมาณ 10 ยกกำลังลบ10นะคะแรงดึงดูดระหว่างทางไฟฟ้านะคะในภาชนะของของแข็งแก๊สและพลาสมานะคะ จะมีการเคลื่อนที่แบบสุ่มนะคะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักนะคะนาเกลือกันนะคะนักเรียนรู้จักนาเกลือไหมคะ น้ำทะเลเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นก้อนเกลือได้อย่างไรนะคะ เรามาเรียนดูกันค่ะ
เดินดูซุ้มโน้นซุ้มนี้กันมาตั้งนานแล้ว เจมส์เหนื่อยหรือยังลูก
ยังไม่เหนื่อยเลยครับ เอ๊ะ ทางโน้นคนเขามุงดูอะไรกันก็ไม่รู้นะครับพ่อ เราเข้าไปดูกันบ้างเหรอครับ เนี่ยคือแปลงอะไรหรอครับพ่อ แล้วกองสีขาวๆพวกนั้นคืออะไรหรอครับ
เนี่ยนะเขาเรียกว่านาเกลือ ส่วนกองสีขาวๆพวกนั้นน่ะก็คือเกลือยังไงล่ะ
นาเกลือมีด้วยเหรอครับพ่อ ผมเคยได้ยินแต่นาข้าว
มีสิลูก
แล้วการทำนาเกลือเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงเหรอครับ
เริ่มแรกเลยนะ ชาวนาเกลือก็จะเตรียมแปลงนา แล้วก็จะใช้กังหันฉุดน้ำทะเลเข้าสู่แปลงนาเกลือ หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้น้ำทะเลได้รับแสงแดดเป็นเวลานาน จนกระทั่งน้ำระเหยจนแห้ง เท่านี้ก็จะได้เกลือมาให้เราใช้กันแล้วล่ะ
ผมว่าการทำนาเกลือเนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นตัวอย่างของการแยกสารได้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะ การทำนาเกลือเป็นตัวอย่างการแยกสารแบบหนึ่งที่เรียกว่าการระเหยแห้งนะลูก เพราะว่าการระเหยแห้งคือการแยกสารผสมที่เป็นของเหลว ซึ่งมีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวนั้น
ของเหลวในที่นี้ก็คือน้ำทะเล ส่วนของแข็งที่ละลายอยู่ก็คือเกลือใช่ไหมครับ
เจมส์เข้าใจถูกแล้วล่ะ เราเดินดูกันมาหลายซุ้มแล้วพ่อว่าเราเข้าไปนั่งพักดื่มน้ำกันก่อนดีกว่านะ
ได้ครับพ่อ
เป็นไงคะเด็กๆรู้จักนาเกลือกันหรือยังคะ ตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำทะเลเนี่ยเปลี่ยนเป็นก้อนเกลือได้อย่างไรนะคะใช่แล้วค่ะนั่นเป็นเพราะว่านะคะน้ำทะเลเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวโดยการระเหยแห้งนั่นเองนะคะการระเหยแห้งในที่นี้นะคะก็ต้องใช้ความร้อนนะคะจากแสงอาทิตย์เนี่ยทำให้เกิดการระเหยนะคะและก็ได้เกลือออกมานั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้านักเรียนนะคะเป็นผู้หญิงในภาพนะคะนักเรียนคิดอย่างไรคะกับการกระทำแบบนี้นะคะรีดผ้าไปด้วยนะคะแอร์ก็เปิดนะคะน้ำก็อยากจะต้มนะคะดีไม่ดียัง อุ่นอะไรไว้ในไมโครเวฟด้วยนะคะเป็นไงคะคนที่รีดผ้าอยู่เนี่ย ถ้าเป็นครูครูคงคิดว่ามันร้อนมากเลยนะคะแอร์ก็คงต้องทำงานหนักน่าดูเลยนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพนี้อะไรเคลื่อนที่บ้างคะเรียนสังเกตให้ดีนะคะ อันดับแรกนะคะน้ำทะเลนั่นเองค่ะที่เคลื่อนที่นะคะเป็นคลื่นซัดเข้าซัดออกนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็เป็นต้นไม้นะคะที่มีการเคลื่อนที่พลิ้วไหวนะคะตามกระแสลมที่พัดนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือความร้อนนะคะที่มีการเคลื่อนที่นะคะ จากแสงอาทิตย์นะคะลงสู่พื้นผิวโลกนะคะทำให้นะคะถ้าเรายืนอยู่นานๆนะคะเราก็จะคงจะรู้สึกร้อนใช่ไหมคะ การพาความร้อนในธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือการใช้ลมทะเลและก็ลมบกนั่นเองนะคะชาวประมงนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ลมบกลมทะเลเนี่ยในการออกหาปลานะคะโดยที่เขาจะออกหาปลาในตอนกลางคืนนะคะโดยใช้ลมบกนะคะพัดออกไปนะคะและกลับเข้าฝั่งนะคะโดยใช้ลมทะเลกลับเข้ามานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนกันบ้างค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะคะ
หากเรามองสิ่งรอบๆตัวเราให้ดี เราจะเห็นว่าทุกสิ่งรอบๆตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับวิชาฟิสิกส์ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ หรือแม้แต่การนั่ง การเดิน หรือการประกอบอาหาร ซึ่งการประกอบอาหารจะต้องใช้ความร้อนเป็นส่วนสำคัญ
กระเทียมพริกขี้หนูแดงสับผัดน้ำมันพืช ใส่กุ้งกุลาดำปอกเปลือก ปลาหมึก ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย
ความร้อนอาจถ่ายโอนหรือส่งผ่านจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปสู่อีกวัตถุหนึ่งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าได้ การถ่ายโอนความร้อนมี3รูปแบบ คือ การนำ การพา และการแผ่รังสีความร้อน การนำความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนผ่านตัวนำความร้อนซึ่งโดยมากเป็นโลหะต่างๆ หากเราลองเอามือจับหม้อโลหะซึ่งกำลังตั้งน้ำร้อนอยู่ มือเราก็จะรู้สึกร้อน เพราะว่าความร้อนถูกส่งผ่านจากเปลวไฟมายังมือของเรา โดยอาศัยหม้อโลหะเป็นตัวนำความร้อนนั่นเอง การพาความร้อนเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อน โดยอาศัยการเคลื่อนที่ของสารเป็นพาหะนำความร้อน ในการนำความร้อนนั้น พลังงานความร้อนถูกส่งผ่านตัวนำไปโดยโมเลกุล แต่โมเลกุลของตัวนำไม่ได้เคลื่อนที่ตามไปด้วย ส่วนในการพาความร้อน โมเลกุลของสารเคลื่อนที่พาพลังงานความร้อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลออกไป ยกตัวอย่างที่เราเห็นอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวัน คือการต้มน้ำ ซึ่งบริเวณก้นภาชนะและน้ำได้รับความร้อน จะขยายตัวทำให้มีความหนาแน่นน้อยลง ดังนั้นมันจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนน้ำที่อยู่ข้างบนซึ่งมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า และมีความหนาแน่นมากกว่า ก็จะจมลงมาแทนที่ การหมุนวนของน้ำจึงทำให้เกิดการพาความร้อน การแผ่รังสีความร้อน คือการส่งพลังงานความร้อน โดยการแผ่รังสีความร้อนเป็นการส่งพลังงานความร้อน โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง และโดยทั่วไปวัตถุที่สามารถแผ่รังสีได้ดี ก็สามารถดูดกลืนรังสีได้ดีด้วย วัตถุที่สามารถแผ่รังสีและดูดกลืนทุกรังสีที่มาตกกระทบได้หมด เรียกว่าวัตถุดำ ซึ่งวัตถุดำนี้ไม่มีในธรรมชาติ มีแต่ในอุดมคติเท่านั้น ตัวอย่างวัตถุที่ใกล้เคียงกับวัตถุดำก็คือ วัตถุที่มีผิวสีดำ และตรงกันข้ามกับวัตถุสีขาว ซึ่งเป็นวัตถุในอุดมคติเช่นกัน
ในตอนกลางวันเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงมาบนโลก หากเราอยู่ในบ้านก็จะรู้สึกว่าอุณหภูมิสูงขึ้น อากาศร้อน ซึ่งเป็นผลมาจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์นั่นเอง Vocabulary.
เป็นไงคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนไปแล้วนะคะ การถ่ายโอนความร้อนเนี่ยนะคะทำให้นะคะเรารู้สึกร้อนนะคะในตอนกลางวันเมื่ออยู่ในบ้านใช่ไหมคะถ้ายิ่งเราใส่เสื้อสีดำนะคะไปยืนกลางแดดนะคะเป็นไงคะ เสื้อเนี่ยก็จะดูดความร้อนได้ดีนะคะทำให้เรารู้สึกร้อนกว่าปกตินะคะที่เราใส่เสื้อสีขาวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทดสอบนะคะจากภาพนี้ดูนะคะว่านักเรียนนะคะจะตอบถูกไหมนะคะว่าถ้ามีการต้มน้ำแบบนี้นะคะตรงไหนนะคะที่ลูกศร จุดนี้นะคะจะเป็นการนำการพาหรือการแผ่รังสีค่ะจุดแรกนะคะเรามาดูที่จุดนี้กันนะคะนักเรียนคิดว่า เป็นอะไรคะ แน่นอนค่ะเป็นการแผ่รังสีนั่นเองนะคะต่อมานะคะตรงจุดนี้ค่ะ เป็นการพาความร้อนนะคะและสุดท้ายแน่นอนค่ะต้องเป็นการนำความร้อนนั่นเองนะคะครูสรุปให้นะคะว่า3อย่างนี้นะคะแยกกันได้ยังไงนะคะการนำความร้อนนะคะให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าตัวนำนะคะตัวกลางจะต้องเป็นของแข็งนะคะถ้าเป็นการพานะคะตัวกลางจะเป็นของเหลว และนะคะการแผ่รังสีนะคะจะเป็นพวกแก๊สนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะสำหรับในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ อ่านโจทย์นะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์เสร็จแล้วเลือกข้อที่ถูกต้องนะคะทำครบ10ข้อนะคะ แล้วมาเอาคะแนนที่ครูได้เลยนะคะ ไปโหลดนะคะ แบบฝึกหัดได้ที่ Facebook ของครูนะคะ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูสักข้อ2ข้อนะคะ ถ้าตอบถูกตอบผิดจะเป็นไงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความนะคะให้ดีนะคะ ข้อใดนำความร้อนได้ดีที่สุดนะคะ ไม้พลาสติกโฟมเหล็กนะคะ แน่นอนนะคะ ถ้านักเรียนตอบผิด นะคะ นักเรียนก็ต้องกลับไปทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำกันให้ดีนะคะ แต่ถ้านักเรียนตอบถูกนะคะ นักเรียนก็จะได้ไปต่อนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าตอบผิดเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ พอผิดปุ๊บทำใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบให้ดีนะคะทำให้ครบ10ข้อเมื่อไหร่นะคะ แล้ว ถ่ายรูปนะคะ หน้า Facebook นะคะ ที่หนูได้ทำข้อสอบแล้วนะคะ ส่งคะแนนนะคะมา เอาคะแนนที่ครูได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเจอกัน